สวัสดีครับพบกับช่องลุงมนสายเฮงอีกครั้งนะครับ
ถึงสลากเนาะ มีป้าย
วันนี้ลุงมนจะไปไหนเอ่ย
มีป้ายยอด มีป้ายยอดยิ่งซ้ายมือบอกไปอีกไปอีก
เดี๋ยวนะครับ
อ๋อไปอีกนะกัปตันบอกไปอีกนะครับ
อ่านไว้
บอกเบอร์ บัญชีมาลุงมนเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมส่งให้ทางไลน์พี่รัน
เอาลุงมนจำเลขบัญชีได้ไหม
จำได้
เอานั่นลุงมนจำได้บอกเลย
จำได้
017
017
114
114
5244
5244
เราจดอยู่บุญ
พี่รันผมว่าเดี๋ยวผมส่งให้ทางไลน์ดีกว่านะ
เออใช่
ไปไหนกันน่าจะไปบ้านพี่เป้ครับผม เริ่มสร้างประเด็นทำคอนเทนต์แล้วโอ้โห
เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนนะครับเติมน้ำมันก่อนไปเติมน้ำมันก่อน
โอ
เอ้าโอ้
ย้
ยตายแล้วน้ำมันก็
อ้าวน้ำมันก็หมด
ปั๊ม
อ้าวน้ำมันก็
ปั๊มก็ปิด
น้ำมัน
ไม่มี ตายแล้วทีนี้โอ้โ
โอ้ย
โอ
ห
มันจะเข้าเติมได้ไหมเนี่ย
้ย
เอ้าเฮ้ยอะไรเนี่ยบ้านใครเนี่ย
โอ้ยลุงมนพามาหาพี่เป๊ะ
โอ้โหยอดยิ่งสเตนเลสโอ้โหบ้านใครแล้วเนี่ย
โอ้
โอ้โห
อันเป็นน้ำ
โอ้โหเฮ้ย
ผมเลยคิดถึงแก่งกระบาวุนเลยเดี๋ยวนี้
บ้านใครอะบ้านใครเนี่ย
บ่ได้แห่
บ้านใครอะครับพี่น้อง
จะพันวิวแล้วนะครับเนาะ
บ้านใครอะ
กัปตันจุ๊บจุ๊บ
โอ้โหบ้านใครอะครับ
อย่าขับเร็วเนาะใช่ใช่ไหมก้าวนะครับผมโควิดพื้นที่สีอะไร
โอ้โหยอดยิ่งด้วยนะครับ
โควิดพื้นที่สีอะไรก็สีแดงครับผม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโกโกไลนะคะตอนนี้นะคะลุงมนก็มาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะคะ
สีส้มก็เป็นนะครับผมถึงแล้วนะครับ ถึงสักที ลุงมนโอ้
โอ้โห
จอดหน้าบัตรนาว
จอดหน้าป้ายยิ่งยอดสแตนเลส
ยิงยอดสแตนเลสผมกะโอ้ยน้อยคือ
นี่นะคะ
อ่างอยู่นะครับผมจะกล้าลงไหมเนี่ย
ฮะ
บัญชีของอะไร
ธนาคารอะไรลุงมน
กสิกร
กสิ
โหนี่นะครับบุกถึงที่เลย โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> บอกแล้วว่าบุกถึงที่
อ้าวนี่
โอ้โห นี่นะครับเป็นไง
พี่เล
สบายดี
จ้า มากับไผเนี่ย
ลุงบ่หูจักเลยโอ้ลุงพานดูอยู่เส้นนี้นะ
โทรศัพท์อยู่ไหนวะ ได้เอาโทรศัพท์มาให้แม่หน่อย
ของไผ่
ของพี่เล ให้เอาไปแจก
แล้ว อันนั้นเด้ ไอ้พระเด้
ฮะ
พระ
โอ้ เดี๋ยว
เดี๋ยวเปลี่ยนเก้ก่อนใส่เสื้อผ้าไปดีเดี๋ยว
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่นะครับก็ มาเยี่ยมเจ้าเป้นะครับผม ก็คือมารับของด้วยนะครับพอดี FC เขา
สวัสดีครับพี่เป้
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
ตัวจริงนะครับ
นี่ของจาก
ตัวจริงเสียงจริง
ไม่ใช่ตัวปลอม
พระสังฆราชองค์ปัจจุบันเลยนะครับนี่
พี่เล
แล้ว
ของพี่เลนะครับ
สรุปลุงมนพามาอะไรคะ
ไปแก่งกระเป๋าน่าจะกินหมูหัน
ลุงจะพามาชวนไปกินหมูหัน
นั่ง <laughs> ตรงนี้ล็อก
ลุ
จะไปกินที่ไหน
งจะพามากินหมูหัน
คือสมาเก่งเฮา
โคตรมาเกียงอยู่ยังงงอยู่
เป็นไงสบายดี
สำบายดีค่ะใส่คือวานนะ
บ่ ตาเพิ่งยุบ
แมนบ่
เออแพ้ไปกินหมูกระทะมื้อนั้นแพ้บวมขึ้น
บ่แมนเมีย
29 จังหวัดพื้นที่เลยนะครับ
อันนะ
ฝากคิดถึงน้องเป้ด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะ คิดถึง
คิดถึงคิดถึงลุง
อีกเร็วๆนี้แหละจะไปกกอกก็
ลุงก็คิดฮอดคิดฮอดหลายหลาย
คือทอดคอยร้ายมันบอกคือทอดของฝากของ
บ่แม่นคิดฮอดอีหลี
รอ เอ๊ะ
กัปตันบอกฝากบอกยังรถเหมือนเดิม
แล้วลูกไปไส
ฮะเรียน
ตัวจริงเสียงจริงสาว
บ่
ออนไลน์
เป้นะครับเนาะ
งานหลายคือเก่าหั่นบ่
เป้ปิดจมูกอ๋อ
เอ๊ะอ่ะ เขาเหมา
อันบ่เป็นหยังนะครับผม
อันนี้ให้ลูกน้องเหมา
อืม
บอกพี่เป้ด้วย
คิดถึงใช่ไหม
พี่จานชัยบอกคิดถึงด้วยนะครับ
มีแต่คนถามหาพี่
อ๋อนี่ป้อมเป้ป้อมโอ้ลุงแห่งย่านแต่ปั๊มน้ำมันหมดอยู่
โอ้พี่จานชัยก็มานะผมนะนครพนม
อ๋อนี่ไงปั๊ม
เด้ปั๊ม
เจ้าเอ้ยทำซะตื่น
น้ำมัน
บ่มีคนเช่าบ่เพิ่นคือบ่เช่า
เต้นเนาะ
อันใด
ผมก็เอาตามลุงมนบอกนะครับผมก็นึกว่าลุงมนสี
เพิ่นคือบ่เช่าขายลอตเตอรี่
ได้เอาโทรศัพท์มาให้แม่หน่อย
ได้เลยลูกเอาโทรศัพท์ให้แม่หน่อย
นี่ครับ
แล้วจะถ่ายมั่ง
คิดถึงค่ะ
นี่นะครับเจ้าเป้เราบุกถึงเนื้อถึงตัวเลยนะครับ
ไม่ได้ยินเสียงเลยเนาะ
เอาโทรศัพท์ให้แม่หน่อยเร็ว
ไม่ งั้นเราไม่เจอ
ดีมากครับ
ไม่งั้นเราไม่ได้เจอนะครับผม
โอ้คุณแดงเนาะ
เอามา
FC กัวพันมาตาม
หาหมองนั่งเด้
ตามมาเยี่ยมน้องเป้เนาะ
เออมาเป็นหยังมาเป็นหยัง
นี่ไง
โดนแกงนะคะนั่นแหละครับโดนแกงนะผมเนี่ย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร อะไร
ในหมูหัน
<laughs> เดี๋ย
แกงกะเพรา
วพาไปกินเดี๋ยวพาไปกินหมูหัน
ต้องไปกินหมูหันนะคะ
โอ้โหฟัง เส้นทางเส้นนี้นะครับลุงมนน่ะผ่านบ่อยมาก ลุงมนน่ะผ่านบ่อยมากเลย ผ่านบ่อยแล้วก็ออกไปเนี่ยก็ออกไปสกลเลยนะครับ เนี่ยผ่านบ่อย
บ้านนะครับผม
เดี๋ยวขากลับแล้วกลับเส้นนี้เอา
มาทางไหน
อ่ะนั่งนี่นั่ง
ดอน
มันบอกไก่
คุยกันนี่
กลับไปอยู่
บ่
ก็ไกล
บอกอะไร
นั่งได้
คอมเมนต์อ่ะ
พี่เป้ยังจะกลับไปอยู่นะครับผมแกบอกอีกเร็วๆนี้แหละ
ไกล แล้ว
สวัสดีค่ะใครมาบุกเอ่ย
สวัสดีครับ
ย่า
ป๊า
เอานั่ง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 
เจ้า
นั่งค่ะ
นั่ง
เออนั่ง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 ได้
เอานั่งนั่ง
น้ำมาหน่อยพ่อ
เจ้าอ้าย
แก้ว
พี่รัน
เอาเป้นั่ง เดี๋ยวถามอะไรหน่อย
เป้ พี่เป้ยังจะไปกกอกอยู่นะ ฝากคลิปไว้เด้อโอ้ยกัปตัน
ก่อน
เป็นไง FC ถามหา
ให้ยาย
FC ถามบอกว่าเมื่อไหร่จะไปกกอก
ก นะ
เร็วๆนี้ค่ะนู่นค่ะคนขับรถค่ะ
เดี๋ยวฟังพี่เป้ก่อนนะสักครู่นะครับผม
อ๋อ
ยิงแม่บทเลย
ขึ้นอยู่กับคุณชาย
อืม
ฟังพี่เป้ก่อนนะครับ
โอ้ย ลุงลืมเอาลอตเตอรี่มา
โอ้ยกระสร้างดอก
โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
ครับ
ก็เห็นน้องเห็นนุ่งก็อยู่สภาพปกตินะครับ ก็รู้สึกว่า
สภาพปกติ
ปกติล็อก
เออ ไม่
เอาซะงงเลยสภาพ
ไม่
สภาพล็อกนะ
ปกติ
นึกว่าจะตาคงตาเขียวไม่มีนะครับเนาะ เนาะก็อยู่แบบปกติดี
เฮ้ย
เนาะ
ทำไมได้นั่งเอ้า
ทำไมได้นะ
ไอ้รู้ไหมใครถามรู้ไหม
มีที่นั่งนะครับ
รู้ไหมใครถาม
กัปตัน
เออกัปตัน
กัปตัน
กัปตันบอกทำไมได้นั่งอ่ะผมไปยังไม่ได้นั่งเลย
เฮ้ย
นี่นะครับก็คือ
แกไม่มีบุญก้น
ไม่มีบุญ
เออ
บรรยากาศเอามานี่มา
ก้นเป็นหมี
ไม่มีบุญก้น
นี่มานี่ นี่นะครับ อันนี้ของพี่เลนะครับ นี่
สบู่สบู่สบู่
ไม่ได้นั่งดู
แล้วก็นี่เลย
ไหนอะไรเนี่ย
เป็นพระเครื่องที่มาจากพระสังฆราชองค์ปัจจุบัน
อ๋อลุงมน
โอ้
ยินสิ
เนื้อเอาโรดบน
ไม่เป็นไร
ยกขวดอะไรไป
ลุงมนมาเอาของบ่จังไรเนี่ย
ไม่ลุงจะพาไปกินหมูกระทะ
เออ มาเอา
เอ้ย ลุงจะพาไปกินหมูหัน
อ้าว สรุปว่าได้กินทั้งหมูกระทะทั้งหมูหันนะ
ไอ้หมูหันหมูหันหมูหัน
นะคะ ที่แน่ๆคือโดนแกงแกสองคนอ่ะ
นี่นะครับ แล้วก็นี่นะครับสบู่
รีบขึ้นรถเลยรีบขึ้นรถเลย
ของพี่เลเนาะไอ้หน้าขาวก็คราวนี้แหละครับ นี่นะครับ
ทางไหน
ใช้หมดนี่ไม่ขาว
หมูหันแก่ง
ใจ
ก็ไม่ว่ารู้
กระเบา
กว่าเก้า
จะว่ายังไงแล้วลุงมน
ไง
ฮะ
กระเบาหมูหันชื่อดัง
เออ
เหรอ
หมู
อืม
หันอยู่แก่งกระเบา
เมื่อนั้นอันนะเมื่อนั้นลุงอัน
แต่ เย็นแต่มัน
ลุงอะไรนะลุงอะไรนะที่มา
พี่หอมพี่หอม
ลุงหอมเออตกใจลุงหอมมือกัน
ผมเห็นเพิ่นถ่ายคลิปอยู่บ่าวหอมมาน่ะ
ก็ลุงเคยมาแล้วลุงไปโดนไอ้กล้องวงจรปิดตรงไอ้นั่นน่ะ
ลุงมน ถ้ำเลย
ตรงร้านนั้นเขา
โอ้
ก็เลยจำได้
นี่นะครับโอ้คิดถึงหายคิดถึงแล้วครับ
ไม่บอก
มาถึงบ้านเจ้าเป้นะครับเดี๋ยวไปดูรอบๆ
วันนั้นน่ะผมมากับพี่การผมจอดตรงนี้พอดีเลย
ไม่บอก
ตัดสินใจอยู่ตรงนี้
โอ้ นี่นะครับในบรรยากาศรอบนอกแล้วนะครับบ้านเจ้าเป้นะครับที่ไกลเลยนะครับเข้าไปลึกอีก
นี่แหละค่ะ สบู่แบ่งกันนะคะแบ่งกันใช้ มีคนจ่ายตังค์แล้ว
ชื่อวันนาไหมใช่ครับพี่รันชื่อวันนา ชื่อลุงมนวันนาป่ะ
ใช่ครับ
ใช่ครับพี่รันวันนานะครับ
เป็นแต่ไม่ได้ซื้อวันนาจ้าเมฆเบิ่งหน้าตาเนี่ยโอ้
ร้
ย
อยตำรวจ
ร้อยตำรวจบรรณาเหรอ
เบิ่งหน้าตาเนี่ยบัวบ่ได้
ป้ากำลังโอนเนาะโอเคพี่รัน
โอ้ที่ออกกำลังกายนะครับ
ถ้าโอนแล้วพี่รันส่ง
โอ้โหลุงมนพาไปสอดส่อง
โอ้ ที่กว้างมากเลยนะครับนี่
เราก็ต้องทำตาม
นะ ที่กว้างมากเลย
เดี๋ยว
ยังมีแต่หยังเออมึงมีแต่
ที่กว้างมาก
ไปดูอาณาจักรคุณเป้ครับ
โอเคนะครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับมาเจอน้องนุ่งก็รู้สึกดีอกดีใจแล้วครับ
อ๋อ
ไม่ได้เจอน้องนุ่งนานแล้วนะครับ
คิดถึงคิดถึงใช่ไหมนะ
คิดถึง คิดถึงคิดถึงเอาโอเคนะครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับโชคดีและสวัสดีครับ